สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Guide Poo นะคะ ตอนนี้เราอยู่กันที่ร้านพบ Riverside Cafe นะ ตรงอำเภอบางปลาม้าจังหวัดสุพรรณบุรีค่ะ ตอนนี้น้ำเยอะด้วย ตอนนี้นะคะร้านแห่งนี้เนี่ยอยู่ตรงริมแม่น้ำท่าจีนเลยบรรยากาศดีมาก แล้วก็มีเป็นบ้านทรงเรือนไทย แล้วเขาก็ประดับแบบว่าเป็นโบราณโบราณนิดนึงนะ ก็รู้สึกแบบ มันเข้ากับบรรยากาศดีนะคะ ปูสั่งเป็นอาหารทานมื้อเช้าวันนี้นะคะ ก็จะเป็นเมนูหมูทอดน้ำปลากินกับข้าวเหนียวดอกอัญชันนะคะ เดี๋ยวมาดูว่า อร่อยขนาดไหน แล้วก็ค่อยไปกินเบเกอรี่ แล้วก็กาแฟของเขากันค่ะ ส่วนตอนนี้นะคะมันเป็นช่วงเทศกาลกินเจนะ พี่ที่มากับปูด้วยเนี่ยเขาก็สั่งเป็นอาหารเจ เดี๋ยวก็ถ่ายบรรยากาศเจให้เพื่อนๆดูด้วยเลยก็แล้วกัน
ที่เพื่อนๆเห็นอยู่นี้นะคะ ก็จะเป็นห้องรับรองแบบ VIP นะ ก็คือสามารถที่จะจองเป็นห้องส่วนตัวได้ อย่างเช่น ใช้บริการกินของเขาเนี่ย 4,000 บาทก็เปิดห้องได้อะไรประมาณนี้นะคะ
บรรยากาศสิคะร่มรื่นมากเลย แล้วก็ด้านนี้จะเป็นพวกบ้านทรงไทยนะคะ ข้างในก็จะเป็นห้องแอร์ ที่เนี่ยเขาจะมีทั้งเบเกอรี่เครื่องดื่ม แล้วก็อาหารก็แบบเป็นอาหารไทย น่ากินหลายเมนูเลย ปูถ่ายมาให้เรียบร้อยละ
<laughs>
นี่จะเป็นพี่สั่งมาเป็นข้าวผัดเจใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
โอ้โห น่ากินมากอะไรค่ะลุยเลยค่ะพี่ตั้ม ฝากร้านหน่อยค่ะพี่ตั้มร้านดอกไม้
ดอกไม้นะคะฝากด้วยนะคะคันธรสค่ะ by คันธรสฟลาเวอร์
<laughs> แล้วก็ทำไปเรื่อยอย่างเงี้ยพี่ ตามสบายหนูก็บอกอาจารย์ว่าของหนูนะเป็นประเภทแบบ คุยสบายๆกันเองอ่ะ ไม่ต้องมีทีมงานไม่ต้องเยอะสิ่งเพราะว่าไม่งั้นมันมีค่าใช้จ่ายไง
อืม
อันนี้เราถ่ายเองมือถือเครื่องเดียวว่างๆตัดเองลงเอง
ตัดยากปะจ๊ะ
จบ ไม่ยากเดี๋ยวจะบอกพี่ กลิ่นหมูหอมมากแล้วก็อย่างนี้ไป พี่ก็เอาไม้เซลฟี่สักตัวหนึ่งอ่ะซื้อเนี่ย แล้วเราก็ทำได้เลย
คนกินหมูคนกินเจ
น้ำจิ้มอันนี้น่าจะเป็นใช่น้ำพริกตาแดงแต่ว่าอุ้ยสงสารพี่ตั้มมากเลยอ่ะพี่ตั้มมากินเจแล้วเรามานั่งกินหมูรีวิวอยู่ตรงหน้าเขา
<laughs> น้ำลายจะใหญ่
<laughs> พี่ตั้มบอกเธอนี่ บาปมากเลยนะ <laughs> เป็นน้ำพริกตาแดงนะคะหอมๆ อร่อย
ข้าวเหนียวนุ่มไหมคะ
เหนียวนุ่ม เหนียวดี
สีสวยด้วย
เรากินข้าวก่อนเดี๋ยวเราค่อยต่อกาแฟ อันนี้เป็นก๋วยเตี๋ยวเจนะคะ
เกาเหลาค่ะ
นี่กาแฟนะคะร้านพบ
มา เดี๋ยวฟังเอาอีกแล้ว
นี่นะคะเป็นชีสเค้กแล้วก็โรยด้วยบลูเบอร์รี่นะ แก้วนี้เนี่ยกินแล้วเฮงนะเนี่ย
ใช่ใช่กินได้
พอระหว่างที่รินไปนะคะคุณแม่เขาอวยพรตลอดรวยๆสวยๆ
ใช่ใช่ใช่รวยๆสวยๆใช่
และอีกเมนูนะคะก็จะเป็นต้มข่าปลาสลิดค่ะมาพร้อมกับข้าวสวยแล้วก็โปะมาด้วยไข่เจียวแบบกรอบๆเลยนะ ที่นี่อาหารจานเดียวเนี่ยปูค่อนข้างที่จะ ถูกปากนะคือเขากลมกล่อมอร่อยมากเลยสไตล์แบบไทยๆ
สรุปให้เลยนะคะก็ที่เนี่ยบรรยากาศดีอาหารอร่อยนะเครื่องดื่มก็อร่อยกลมกล่อมนะคะเพื่อนๆส่วนพวกอาหารนะปูว่าราคาไม่แพงเริ่มต้นที่แบบร้อยนิดๆแล้วคือแบบจัดสรรมาอย่างดีและอร่อยจริงๆอร่อยทุกอย่างคือแบบกินพุงแตกมากๆเลยนะคะยังไงถ้าเกิดใครผ่านไปผ่านมาแถวสุพรรณบุรีบางปลาม้านะปูว่าร้านเนี้ยชื่อว่าร้านพบ The Riverside นะคะติดแม่น้ำท่าจีนบรรยากาศดีจริงๆก็มากินกันที่นี่ได้ เรามาต่อกันที่ร้านอาหารบ้านแม่บุญส่งนะคะเพื่อนๆ ก็ด้านในก็จะเป็นห้องแอร์ที่แบบว่ามีโต๊ะกลมนะคะ หลายชุดอยู่เหมือนกัน บรรยากาศก็แบบว่าจัดได้สวยงามมากนะคะเนี่ย บ้านแม่บุญส่ง นี่นะคะ ร้านแม่บุญส่ง ก็เมนูประมาณนี้ เป็นอาหารไทย ขอบคุณค่ะ นี่ค่ะ อันนี้เป็นเมนูเจนะคะ
คือร้านอาหารแม่บุญส่งเนี่ยจะเป็นร้านอาหารเก่าแก่ตำรับไทยสไตล์แบบเหมือนกินอยู่ในบ้านอบอุ่นประมาณนี้ค่ะก็ด้านในเนี่ยจะมีโต๊ะมากมายเลยนะแล้วยังมีห้อง private ส่วนตัวเนี่ยแบ่งออกเป็นห้องใหญ่ๆอีกหลายห้องอยู่เหมือนกัน
อ๋อ
ประเทศไทย
อันนี้เอามากินหรือเอามาประดับคะ
ไม่เจ๋งจริงไม่รู้หรอก
นี่หมูสามชั้นทอดน้ำปลานะคะ แล้วก็น้ำจิ้ม มะเขือยาวปลูกเอง อ๋อ
ได้เยอะ
และนี่ก็เป็นชุดหล่นปูค่ะ คือผักเครื่องเคียงเขาส่วนใหญ่เนี่ยก็จะปลูกเองออร์แกนิกทั้งนั้นเลยนะเพื่อนๆ และรสชาติอาหารเนี่ยกลมกล่อมมาก และราคาไม่แพงนะ เป็นราคาที่แบบโอเคเลยอะ มาบางปลาม้าแล้วเราจะไม่กินเมนูปลาม้าได้อย่างไร เดี๋ยวผิดธรรมเนียมเนาะก็สั่งมาเป็นต้มยำหม้อหนึ่งไปเลยจ้า
ได้ค่ะพี่ได้ค่ะ เพื่อผู้ชายเอาไว้หน้าผู้ชายก็ได้ค่ะคุณพี่
เขาเรียกว่า
อันนี้คือห่อหมก
นี่อิ่มแล้วเนี่ย
หมูสามชั้นทอดน้ำปลาอร่อยมาก
ทั้งวันเลยหมดอารมณ์ตั้งแต่เช้าแล้วเนี่ย
อันนี้น้ำมันงา
นะ
น้ำมันงา
ห่อหมกค่ะ
อันนี้ใช่ไหม
ปลาใส่ปลา
น้ำมัน
แล้วมะเขือยาวเขาอ่อนด้วยครับ
มันจะดูตอนถ่ายนั้น
ค่ะแม่
<laughs> บุย
<laughs> อืม
จะ
ลูกเก่า
หอม
นี่เราไปทำแล้ว
ลูกเมี่ยงมาอุ้ม
เจ้มจน
กินจน
เจ้มจนค่ะ ไม่ข้น
ห่อหมกหนังปลาปลาช่อน
เขาจะมีพวกห้องจัดเลี้ยงแบบเป็นส่วนตัวส่วนตัวเยอะแยะเลยนะคะ
ใช่ไหมฮะ เขาตั้งใจที่จะทำแบบนี้
น่ารักน่ารัก
มันสามารถดูแลเป็นหน้าเป็นตาของจังหวัดได้เนาะ
ใช่ ใช่ค่ะ
ไปกำลังซื้อเนาะ
ใช่ค่ะแม่
ให้คนเข้าไปเที่ยวกัน
นะจ๊ะวันนี้ลาไปแล้วค่ะเพื่อนๆ เจอกันใหม่คลิปหน้านะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วย แล้วก็ฝากกดติดตามเพจปูด้วยนะคะ Miracle Tour Thailand Guide Poo นะคะ ถ้าเกิดนึกจะเที่ยวเนี่ย ให้นึกถึงปูด้วยนะ ปูขายทัวร์จอยทั่วโลกเลย เรามีทั้งเวียดนาม อินเดีย เอเชีย ทุกอย่างยุโรปก็มี สแกนดิเนเวียก็มีนะคะ ลาไปแล้ว เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย